สวัสดีค่ะ นางสาวปทุมพรทองแท่งค่ะ ธุรการค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกาญจนาเพชรแสงค่ะ ธุรการค่ะ
สวัสดีค่ะ กิ่งดาวมีวิเชียรอาสาสมัครด้านคหกรรมค่ะ จากศูนย์สร้างสุขทุกวัยสะพานสูงนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำสาคูเปียกกะทิสดกันนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมี เม็ดสาคูใบเตยนะคะข้าวโพดต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ก็เป็นกะทินะคะ แล้วก็เกลือแป้งสาลีค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาน้ำนะคะ ใส่ในภาชนะที่เราจะทำนะคะ เรารอให้น้ำนะคะ เดือดก่อนนะคะ หลังจากที่เราต้มน้ำเดือดนะคะ เราก็จะนำเม็ดสาคูนะคะมาใส่ หลังจากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปจนกว่าเม็ดสาคูจะสุกนะคะ พอสุกแล้วเม็ดสาคูจะใสนะคะ
ระวังนะคะต้องคนไปเรื่อยๆนะ
หลังจากเราคนเม็ดสาคูไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ เราก็จะนำข้าวโพดต้มนะคะ ที่สุกแล้วนะคะ ใส่ คนให้เข้ากันนะคะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงเลย คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายนะคะ ละลายหมดนะคะ หลังจากน้ำตาลทรายละลายหมดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ตัวสาคูนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำกะทินะคะ น้ำกะทิใส่ลงในภาชนะที่เราจะใช้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะคนให้เกลือแล้วก็แป้งสาลีกะทิเข้ากันก่อนนะคะ หลังจากที่เราคนเกลือแป้งแล้วก็กะทิเข้ากันหมดนะคะเราถึงจะมาเปิดแก๊สนะคะ พอหลังเราเปิดแก๊สเสร็จเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะอย่าให้แตกมันนะคะ พอทั้ง3อย่างเข้ากันพออุ่นๆเราก็เป็นอันเสร็จน้ำกะทินะคะ หลังจากเราทำกะทินะคะเข้ากันแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะตักราดไปบนสาคูนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะก็เป็นอันจบการทำสาคูเปียกกะทิสดของเรานะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ